ทุกคนหยุดใช้สิ่งนี้แบบผิดวิธีได้แล้วนะครับ ไอ้ลูกตุ้มลักษณะคล้ายลูกปืนใหญ่ที่ผมกำลังถืออยู่นี้เขาเรียกว่า kettlebell มันเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกาย originate มาจากรัสเซียนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยู่พัทยาชลบุรีภูเก็ตอะไรอย่างนี้อายเขามาก อย่าเล่นแบบผิดวิธี ผมจะโชว์แบบถูกวิธีกันมา โอเคอย่างแรกเลยนะครับ วาง kettlebell ไว้ข้างหน้า แล้วเราจะงอเข่าเล็กน้อย tilt สะโพก back chest up back flat จับ kettlebell ตอนเนี้ยท่าที่ผมอยู่ solid มาก ไม่สามารถผลักผมออกได้ง่าย ๆนะครับ แล้วจากอ่า position นี้เราจะใช้แรงเหวี่ยงดึงมันมา แบบนี้นะครับบริเวณที่ก้นของเราให้ฝึกทำแบบนี้ก่อนจนชินนะ หลังจากนี้นะครับ เราจะใช้แรงเหวี่ยงจากสะโพก squeeze แล้วก็ออกมาข้างหน้าอย่างนี้ สังเกตนะครับเพื่อนๆผมเล็งมันไปข้างหน้า ไม่ใช่ข้างบน แล้วผมใช้แรงเหวี่ยงจากเอว จากสะโพกจากทั้งตัว ไม่ใช่จากแขนไหล่หรือท่อนบนนะฮะ อย่างนี้ไม่ใช่ยกขึ้นมาแบบนี้ นะเราไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นถ้าผมปล่อยมันก็จะไปข้างหน้า ไม่ได้ไปข้างบนหรือทิศใด ขอบคุณครับ